สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวจันทบุรีอีกแล้วค่ะ กำลังเดินทาง วันนี้เรามากันสองคนนะคะ เดี๋ยวไปแอบดูคนขับหน่อย คนขับ <laughs> เรากำลังเดินทางตอนนี้ถึง อืม อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่จันทบุรีนะคะ ตอนนี้เดินทางต่อไปกันเลย ฝนตกค่ะ ตอนนี้ถึง เอ่อ อำเภอแกลงนะคะ เขาจิกค่ะ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ข้างหน้ามีแสงสว่าง น่าจะหยุดตกนะคะ ดูสิคะ รถเยอะมาก วันนี้ ท้องฟ้าก็สวยค่ะ รถติด รถติดมากเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังสร้างถนนเนี่ยค่ะ ไม่เห็นสร้างถนนเป็นทางเบี่ยงค่ะ รถจะติดนิดนึง เขากำลังสร้างถนน ต้องเดินทางแบบระมัดระวังค่ะ รถติดมากเลยค่ะ เพราะว่าเขากำลังทำถนนค่ะ ดูสิคะ อุ้ย นี่ ทำถนนยาวเลย เห็นไหมคะ นี่ นี่ พ้นแล้ว อืม ถึง แวะกินข้าวกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้ เกี๊ยวปลาสามย่านค่ะ มีหลายอย่างค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว เกี๊ยว แล้วก็ข้าวหมูแดง ข้าวมันไก่ ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้กินเกี๊ยวปลาโฟ ดูนะคะ เกี๊ยวปลา นี่ค่ะ แล้วก็ของพ่อบ้านเขากินข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วออกเดินทางต่อเลยค่ะ
ซื้อทอดมันกับเต้าหู้ทอดไปฝากพี่ชายดีกว่า อุ่นไหมคะพี่ อุ่นแล้วร้อน
มันเย็นมากแล้วเหรอคะ
มันก็เย็นอ่ะอุ่นแล้วร้อน
เย็นเลยเหรอ อุ่นก็ได้ค่ะ
ร้อนร้อนอร่อยกว่า
พี่ ถึงเขาวงกตแล้ว เก็บภาพมาให้ดูค่ะ ไม่ได้แวะนะคะ แค่ผ่าน ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วค่ะ อืม ดูนะคะ นี่ค่ะ เขา เขาวงกต ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้ถึงอำเภอแก่งหางแมวแล้วค่ะ ไม่มีฝนนะคะ ต้องเดินทางอีกประมาณ สิบหกกิโลถึง ถึงบ้านพี่ชายค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว ลงไปซื้อ หัวหมูไปฝากพี่ชายค่ะ นี่วัดช่องกระพัดนะคะ ตรงนี้ค่ะ มี แก่งทารารีสอร์ท ซื้อหัวหมู นี่ค่ะ หน้ากากหมู ลุงคะ ซื้อหัวหมูหน่อยค่ะ เอาหัวหมูหัวหนึ่งลุง อันนี้หัวเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยนะ
นู้นนะคะ
เหมือนกัน
เท่ากัน เอาหัวนี้ค่ะ ไม่ได้มาหาลุงนาน <laughs> หนูไปอยู่เมืองชล ไม่ได้มาซื้อนาน บางทีมาลุงก็หมดแล้วค่ะ สี่ร้อย เมื่อกี้หนูเอาตังค์ไว้
ก่อนมันขายไม่ไม่ถึงสี่ร้อยหรอกตอนหลังไงหัวหมูมันแพงอย่าง
จ้ะ จ้ะใช่เมื่อก่อนสามร้อยเท่าไหร่หนูซื้อที่แรก
สามร้อยกว่าสามร้อยห้าสิบ
ใช่ เดี๋ยวหนูจะเอาไปกินไม่หมดเอาไปต้มใบชะมวงกินต่อ นี่ค่ะ สี่ร้อย ไปแล้วค่ะลุง นี่วัดช่องกระพัดนะคะ โอ้ยหนักหัวหมู ไปค่ะ
นี่ค่ะ ทางหลวงชนบท ตำบลขุนซ่อง ต้นไม้เยอะสวยค่ะชอบ มาที่นี่แล้ว อากาศดี มากๆ สวยไหมคะ พามาดูธรรมชาติค่ะ บ้านหนองตลาดนะคะ ตรงนี้ อีก สิบเจ็ด กิโลจะถึง อุทยานแห่งชาติน้ำตกเขา สิบห้า ชั้นนะคะ ถนนก็จะสวยเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ ก็จะมีตกหลุมนิดหน่อยค่ะ คนขับเขาไม่ค่อยบรรยะบรรยัง เดี๋ยวไปดูหน้าคนขับสิ เข้มมากค่ะ มากับคนเข้มๆ ก็ต้อง ก็ต้องทำใจ ท่านรูดทุกหลุมค่ะ ไม่มีเบรกค่ะ ไม่มีบรรยะบรรยัง อุ้ย ตกใจ ถึงแล้ว อบต.ขุนซ่องค่ะ นี่โรงเรียน ขุนซ่องนะคะ ถึงทางเข้าบ้านแล้ว ค่ะ ทางเข้าสวน มีโต๊ะโต๊ะสนุกตรงนี้ด้วย เมื่อก่อนเป็นถนนดินแดงนะคะ นี่ค่ะ จะถึงแล้ว จะถึงถนนดินแดงแล้วค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ ดูถนนนะคะ เพื่อนดู ถนนนะคะ เป็นไงคะ มีแต่หลุมแต่บ่อ เดี๋ยวถ่ายไม่ได้ โอ้ เข้าแล้ว เข้าสวนยางกันแล้วเรา <laughs> นี่ โอ้โห หลุม หลุมเยอะ เดี๋ยวมาดูนะคะ น้องหมาจะวิ่งมารับเหมือนเดิมไหม วันนี้ไม่มีของมาฝากเลย ถึงแล้ว ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ แล้ว อุ้ย มาแล้ว วิ่งมารับแล้ว นี่ต้นทุเรียนนะคะ จักรแลน อุ้ย อุ้ย ไม่เอา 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 พอแล้ว พอแล้ว พอก่อน พอก่อน
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ มาถึงก็โดนน้องหมาต้อนรับแบบตะกุยจนเลอะเทอะไปหมด ต้องขอไปล้างตัว เดี๋ยวคลิปต่อไปพาเข้าสวนนะคะ สวัสดีค่ะ